ตอนนี้ที่จังหวัดกระบี่นะครับมีโคหรือว่าวัวอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากนะครับเพราะว่าฟันแล้วก็ยิงไม่เข้าครับโดยโคตัวดังกล่าวนั้นเป็นเพศผู้นะครับฆ่าไม่ตายเจ้าของจึงตัดสินใจครับนำไปถวายวัดเจ้าอาวาสเชื่อว่าโคตัวนี้น่าจะเป็นพญาโคครับ พระครูวิทิตศาสนกิจหรือว่าหลวงพ่อรวยเจ้าอาวาสวัดบ้านทุ่งสันติธรรมตำบลเขาครามอำเภอเมืองกระบี่นะครับพยายามนำกระดิ่งไปแขวนโคให้กับโคพันธุ์พื้นบ้านตัวนี้แหละครับเป็นเพศผู้อายุ 5 ปีนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ยอมให้แขวนก็ทำให้สังเกตเห็นร่องรอยบาดแผลตามลำตัวแล้วก็ลำคออยู่หลายจุดครับ เจ้าอาวาสวัดบ้านทุ่งสันติธรรมบอกว่าโคตัวนี้มีชาวบ้านในพื้นที่อำเภออ่าวลึกนำมาถวายนะครับเจ้าของก็ให้เหตุผลว่าต้องการถวายโคให้เป็นสมบัติของวัดเพราะว่าพยายามฆ่าโคแล้วแต่ว่ามันไม่ตายครับก่อนหน้านี้โคมีพฤติกรรมค่อนข้างดุเมื่อ 6 เดือนก่อนเคยไปกินยางพาราของชาวบ้านทำให้ต้องเสียเงินให้กับเจ้าของสวนจึงให้เพื่อนบ้านใช้อาวุธสงครามยิงหวังฆ่าให้ตายแต่ปรากฏว่ากระสุนยิงไม่เข้า
ญาติโยมคนหนึ่งนะ ตัววัวตัวนี้ไปกิน ยางพาราของญาติโยมเสร็จแล้วก็ คำสั่งเจ้าของเดิมนะเพราะว่าเขาฆ่าก็ไม่เป็นไรนะขี้เกียจเสียเงินแล้ว ในที่สุดของปืนสงครามไปเฮ็ดเก เอาไปยิง ในที่สุดก็ ไม่ระคายเคืองนะไม่เข้า
ต่อมาอีก 3 เดือนนะครับเจ้าโคตัวนี้ก็ยังแอบไปกินยางพาราอีกรอบครับเพื่อนบ้านก็ได้ใช้ปืนลูกซอง4กระบอกกระหน่ำยิงก็ยังไม่เข้าอีกนะครับพบเพียงร่องรอยถลอกตามลำตัวเท่านั้นล่าสุดเจ้าของต้องนำโคไปให้ชาวบ้านเชือดคอในงานบุญของชาวมุสลิมก็ปรากฏว่ามีดไม่สามารถทำอะไรโคได้อีกมีเพียงร่องรอยบริเวณลำคอเล็กน้อยทำให้เจ้าของหมดหนทางตัดสินใจนำไปถวายวัดครับซึ่งเจ้าอาวาสวัดเชื่อว่าโคตัวนี้น่าจะเป็นพญาโคมีความศักดิ์สิทธิ์แม้จะมีนิสัยดุร้ายแต่ทางวัดก็จะเลี้ยงโคตัวนี้ไว้อย่างดีจนกว่ามันจะตายไปตามอายุขัยนะครับขณะที่ชาวบ้านที่ทราบข่าวตอนนี้ก็ต่างทยอยไปชมพญาโคตัวนี้ไม่ขาดสายครับ